กินหลายก็บ่ได้เนาะ มันก็มีประโยชน์ มั่งไม่มีประโยชน์มั่งเนาะ กินเยอะก็เป็นโทษ อร่อยค่ะ อร่อย พอดี หวานพอดี ไม่ต้องหวานมากเนาะ ฟักทองก็มัน กินฟักทองค่ะ วันนี้บวชฟักทอง สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน จะใส่เกลือนิดนึง ตัดหวาน ตัดหวาน หล่นออกมาก็เลยเอาอันไม้ตะหลิววางไว้เนาะ เพื่อนๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บางเทื่อเผลอบ่ได้ ถ้าต้มกะทิมัน รอให้หม้อเดือด ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง สุกเรียบร้อย อยากกินก็มางานบวชฟักทอง <laughs> ล้างเรียบร้อย มากินด้วยกันเด้อ มันสิปูมเต็มหม้อเนาะ ต้องเอาไม้ตะหลิววางรัดไว้เนาะ มันก็จะบ่ปูมขึ้นมา พอดี หวานพอดี ไม่ต้องหวานมากเนาะ ฟักทองก็มัน อยากกินก็มางานบวชฟักทอง <laughs> ล้างเรียบร้อย อันนี้เอาวางไว้คือว่าย้านหม้อมันปูมเนาะ ย้านมัน จะทำหวาน
ทำของหวานอีกอะ
หวานฟักทอง
โอ้
หั่นเรียบร้อย สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน จะทำหวาน
ทำของหวานอีกอะ
หวานฟักทอง
โอ้
หั่นเรียบร้อย กินหลายก็บ่ได้เนาะ มันก็มีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่งเนาะ กินเยอะก็เป็นโทษ อันนี้เอาวางไว้คือว่าย้านหม้อมันปูมเนาะ ย้านมัน อันนี้เอาวางไว้คือว่าย้านหม้อมันปูมเนาะ ย้านมัน รอให้หม้อเดือดค่อยมาดูอีกทีนึง สุกเรียบร้อย หล่นออกมาก็เลยเอาอันไม้ตะหลิววางไว้เนาะ เพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บางเทื่อเผลอบ่ได้ ถ้าต้มกะทิมัน ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล อร่อยค่ะ อร่อย จะใส่เกลือนิดนึง ตัดหวาน ตัดหวาน อยากกินก็มางานบวชฟักทอง <laughs> ล้างเรียบร้อย จะทำหวาน
ทำของหวานอีกอะ
หวานฟักทอง
โอ้
หั่นเรียบร้อย อันนี้เอาวางไว้คือว่าย้านหม้อมันปูมเนาะ ย้านมัน สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน อยากกินก็มางานบวชฟักทอง <laughs> ล้างเรียบร้อย จะมาบวชฟักทองเนาะ คืนนี้มาบวชฟักทองนะคะ
บวชชีบ่
ใครกินให้พอดีพอดี มากินด้วยกันเด้อ จะใส่เกลือนิดนึง ตัดหวาน ตัดหวาน อร่อยค่ะ อร่อย กินหลายก็บ่ได้เนาะ มันก็มีประโยชน์มั่ง ไม่มีประโยชน์มั่งเนาะ กินเยอะก็เป็นโทษ มากินด้วยกันเด้อ รอให้หม้อเดือด ค่อยมาดูอีกทีนึง สุกเรียบร้อย จะใส่เกลือนิดนึง ตัดหวาน ตัดหวาน จะมาบวชฟักทองเนาะ คืนนี้มาบวชฟักทองนะคะ
บวชชีบ่
ใคร กินให้พอดีพอดี มากินด้วยกันเด้อ กินฟักทองค่ะ วันนี้บวชฟักทอง แต่บ่ได้แช่น้ำปูนเนาะ เพราะว่ามันบ่มีปูน ล้างแล้ว ไปทำกันเลยจ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อยากกินก็มางานบวชฟักทอง ล้างเรียบร้อย มันสิปูมเต็มหม้อเนาะ ต้องเอาไม้ตะหลิววางรัดไว้เนาะ มันก็จะบ่ปูมขึ้นมา มากินด้วยกันเด้อ อยากกินก็มางานบวชฟักทอง ล้างเรียบร้อย จะใส่เกลือนิดนึง ตัดหวาน ตัดหวาน มากินด้วยกันเด้อ จะทำหวาน
ทำของหวานอีกอะ
หวานฟักทอง
โอ้
หั่นเรียบร้อย มากินด้วยกันเด้อ อยากกินก็มางานบวชฟักทอง ล้างเรียบร้อย มันสิปูมเต็มหม้อเนาะ ต้องเอาไม้ตะหลิววางรัดไว้เนาะ มันก็จะบ่ปูมขึ้นมา กินให้พอดีพอดี มันสิปูมเต็มหม้อเนาะ ต้องเอาไม้ตะหลิววางรัดไว้เนาะ มันก็จะบ่ปูมขึ้นมา กินฟักทองค่ะ วันนี้บวชฟักทอง จะทำหวาน
ทำของหวานอีกอะ
หวานฟักทอง
โอ้
หั่นเรียบร้อย กินฟักทองค่ะ วันนี้บวชฟักทอง ใส่น้ำตาล น้ำตาลละลาย เทฟักทองใส่เลยนะ เต็มหม้อพอดี ใส่น้ำตาล แต่บ่ได้ใส่น้ำปูนเนาะ เพราะว่ามันบ่มี